สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับรายการสุขภาพดีสร้างด้วยตัวเรานั้นมีวัตถุประสงค์หลักคือต้องการให้คนไทยทุกคนสามารถดูแลสุขภาพตนเองได้เป็นอย่างดีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บสามารถส่งเสริมและป้องกันให้ตนเองนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงและเรียนรู้หลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่เป็นสิทธิการรักษาของคนไทยทุกคนนะครับดำเนินรายการโดยหมอสมศักดิ์เทียมเก่าทำงานประจำเป็นอายุรแพทย์ระบบประสาทอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับวันนี้ผมจะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องโรคอัมพาตต่อนะครับเนื่องจากเป็นโรคที่ใกล้ตัวเรามีหลากหลายประเด็นวันนี้ผมจะมาชวนคุยในอีกประเด็นต่างๆที่ยังเหลืออยู่นะครับ วันนี้จะชวนคุยกันประเด็นแรกก่อนเลยก็คืออัมพาตเป็นซ้ำแล้วช้ำใจ คือการเป็นโรคอัมพาตเนี่ยนะครับเป็นเพียงครั้งเดียวเนี่ยก็ทำให้เรา อาจจะเกิดความพิการเป็นภาระต่างๆของ ครอบครัวของสังคมได้แต่ถ้าเป็นซ้ำเนี่ยยิ่งทำให้เรามีอาการผิดปกติทางระบบประสาทหรือมีความพิการเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกนะครับต้องตอบว่าโรคอัมพาตเนี่ย เป็นซ้ำได้บ่อยนะครับถึงร้อยละสิบถึงร้อยละสิบห้าก็จะเห็นว่าสิบคนหรือสิบห้าคนในหนึ่งร้อยคนเนี่ยเป็นซ้ำได้ และอาจจะซ้ำได้หลายๆครั้งฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องระมัดระวังนะครับดูแลตนเองให้แข็งแรงปลอดภัยตั้งแต่การเป็นอัมพาตครั้งแรกและถ้าเป็นแล้วเราต้องทันฟาสต์แทร็กสองร้อยเจ็ดสิบนาทีชีวิตและเมื่อรักษาดีขึ้นแล้วก็ต้องป้องกันไม่ให้เป็นซ้ำนะครับเพราะการเป็นซ้ำนั้นมักจะมีอาการที่รุนแรงกว่าเดิมเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็โอกาสที่จะหายเป็นปกติเนี่ย ในกรณีที่เป็นซ้ำครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยโอกาสหายเป็นปกตินั้นก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับเรามาลองดูกันว่าสาเหตุทำไมถึงเป็นซ้ำนะครับสิ่งที่เราเจอบ่อยที่สุดก็คือไม่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารที่ยังทานอาหารหวานอาหารมันอาหารเค็มนะครับไม่ปรับ ลดน้ำหนักไม่ออกกำลังกายและที่สำคัญก็คือทานยารักษาเนี่ยไม่ต่อเนื่องไม่สม่ำเสมอ นะครับส่วนอีกเหตุผลหนึ่งก็คือไม่ได้แก้ไขสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคอัมพาตนะครับเช่นเราเป็นเบาหวานความดันไขมันเรายังไม่สามารถควบคุมเบาหวานความดันเลือดได้หรือไขมันในเลือดสูงได้อันนี้ก็จะทำให้เกิดภาวะการแข็งตัวการติด แคบของหลอดเลือดอย่างต่อเนื่องนะครับหรือ โรคนั้นๆไม่สามารถแก้ไขได้นะครับเช่นเป็นภาวะภูมิคุ้มกันไวผิดปกติที่มาทำร้ายตนเองอันนี้เนี่ยก็จำเป็นที่ต้องรักษาโรคร่วมไปด้วยอย่างสม่ำเสมอนะครับต้องทำให้โรคร่วมนั้นสงบนะครับหรือเป็นธรรมชาติของโรคเนื่องจากว่าอายุที่มากขึ้นทุกๆวันก็ทำให้หลอดเลือดมีการแข็งตัวมีการตีบแคบมากขึ้นนะครับฉะนั้นนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เป็นซ้ำแต่ต้องบอกว่าสาเหตุที่เป็นซ้ำส่วนใหญ่นั้นแก้ไขได้โดยเฉพาะการปรับพฤติกรรมบวกการดูแลตนเองอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ฉะนั้นเข้าสู่ประเด็นที่ว่าทำอย่างไรจึงไม่เป็นซ้ำสิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องรู้ว่าอัมพาตที่เราเป็นนั้นนะครับสาเหตุเกิดจากอะไรเราก็ต้องแก้ไขที่สาเหตุนะครับต้อง รักษาโรคร่วมเช่นโรคเบาหวานความดันเลือดสูงไขมันสูงโรคหัวใจหัวใจเต้นผิดจังหวะโรคลิ้นหัวใจพิการโดยเฉพาะลิ้นหัวใจไมทรัลถ้ามีความจำเป็นต้องผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนลิ้นหัวใจนะครับอันนี้ก็มีความจำเป็นนะครับที่สำคัญเราต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดความเสี่ยงต่างๆลดความเครียดนะครับเลิกสูบบุหรี่เลิกดื่มแอลกอฮอล์นะครับควบคุมน้ำหนักออกกำลังกายพูดง่ายๆปรับพฤติกรรมลบเพิ่มพฤติกรรมบวกนะครับโดยการออกกำลังกายนะครับการนอนพักผ่อนให้เพียงพอนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับและทำการรักษาต่อเนื่องพบแพทย์ทานยาสม่ำเสมอ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าโรคอัมพาตนั้นสามารถเป็นซ้ำได้และถ้าเป็นซ้ำมันจะช้ำใจมากนะครับฉะนั้นเราต้องป้องกันตนเองไม่ให้เป็นโรคอัมพาตและถ้าเป็นแล้วก็ไม่ควรจะให้เป็นซ้ำโรคอัมพาตเป็นซ้ำแล้วช้ำใจให้ปลอดภัยต้องรักษาตนเองอย่างสม่ำเสมอนะครับลดพฤติกรรมเสี่ยงเพิ่มพฤติกรรมบวกนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง อย่างที่เราคุยกันไปแล้วในครั้งก่อนๆว่า โรคอัมพาตเนี่ยต้องทานยารักษาอย่างสม่ำเสมอ ถามว่าสามารถหยุดยาชั่วคราวในโรคอัมพาตได้หรือไม่อันนี้ก็บอกว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยก็ไม่ควรจะหยุดแต่บางครั้งชีวิตเราก็มีความจำเป็นที่เกิดขึ้นเช่นเรามีความจำเป็นต้องผ่าตัดนะครับเช่นผ่าตัดต้อกระจกนะครับผ่าตัดฟันนะครับหรือผ่าตัดอื่นๆขนาดใหญ่ดังนั้นเราต้องรู้ว่ายาที่เรารักษาโรคอัมพาตนั้นไม่ว่าจะเป็นยาต้านเกล็ดเลือดและยาละลายลิ่มเลือดนั้นเป็นยาป้องกันอัมพาตซ้ำซึ่งถ้าเราทานอยู่ก็จะมีโอกาสเลือดเนี่ยหยุดยากกว่าปกตินะครับฉะนั้นถ้าเรามีการผ่าตัด โดยเฉพาะผ่าตัดขนาดใหญ่และเป็นผ่าตัดที่นัดล่วงหน้าเนี่ยเราจำเป็นต้องหยุดยาชั่วคราวซึ่งเราก็ปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอนะครับย้ำว่าห้ามหยุดยาเองนะฮะฉะนั้นกรณีที่เราสามารถหยุดยาชั่วคราวได้ภายใต้การดูแลของแพทย์ก็คือการผ่าตัดใหญ่ หรือเรามีภาวะแทรกซ้อนเช่นเลือดออกในสมองเพิ่มเติมเลือดออกในกระเพาะอาหารลำไส้ดวงตากระเพาะปัสสาวะหรืออวัยวะภายในอื่นๆนะครับหรือมีภาวะเลือดแข็งตัวผิดปกติและเลือดออกนะครับหรือระดับยาที่เราทานเนี่ยมันเกินขนาดเราก็จะมีความจำเป็นต้องหยุดยาต่างๆนั้นชั่วคราวนั้นการหยุดยาที่เหมาะสมนั้นสามารถทำได้ก็คือภายใต้คำแนะนำของแพทย์ภายใต้ข้อบ่งชี้ต่างๆหรือเมื่อเกิดภาวะแทรกซ้อนจากการรักษาเลือดออกไหลไม่หยุดนะครับและแพทย์ก็จะมีการประเมินให้ทานยาใหม่เมื่อมีความพร้อมของร่างกายหรือแผลผ่าตัดต่างๆนั้นหายดีเป็นปกติฉะนั้นย้ำนะครับยาที่เรารักษาโรคอัมพาตชนิดสมองขาดเลือดไม่ว่าจะเป็นยาต้านเกล็ดเลือดหรือยาละลายลิ่มเลือดนั้น ถ้าเราจำเป็นต้องหยุดด้วยเหตุผลใดๆก็ตามควรจะต้องปรึกษาแพทย์ที่รักษาประจำก่อนแล้วนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างใกล้ชิด สิ่งต่อมาครับมีคนสงสัยเสมอว่า คนที่เป็นโรคอัมพาตนั้นมีอาหารแสลงต้องห้ามในโรคอัมพาตหรือไม่ก็ต้องตอบว่าอาหารที่ต้องห้ามเนี่ยมีครับมีแน่นอนนะครับก็คืออาหารที่เราทานแล้วส่งผลเสียต่อโรคอัมพาตหรือโรคร่วมหรืออาหารนั้นตีกันกับยาที่ใช้รักษาอันนี้มีความจำเป็นนะครับฉะนั้นอาหารที่ส่งผลเสียต่อ โรคอัมพาตก็มีแน่ๆเช่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับเราควรจะงดหรือลดก็ทำไปนะครับอาหารรสจัดเช่นหวานเค็มมันเผ็ดเพราะอาหารเหล่านี้อาจจะทำให้ส่งผลเสียกับโรคร่วมและทำให้เกิดสำลักอาหารได้ง่ายสมุนไพรอาหารเสริมเนี่ยต้องแนะนำในภาพรวมเลยว่าไม่ควรจะทานนะครับอาหารที่ต้องห้ามในโรคร่วมเช่นคนที่เป็นโรคเบาหวานโรคไขมันสูงก็คืออาหารที่หวานมากน้ำตาลกะทิมันหรือแป้งเยอะๆนะครับคนที่เป็นโรคความดันเลือดสูงอาหารเค็มเกลือน้ำปลาซีอิ๊วเนี่ยควรจะงดหรือลดนะครับ คนที่เป็นโรคหัวใจครับก็อาหารเค็มน้ำปริมาณมากที่ดื่มอันนี้ก็ต้องมีการควบคุมอย่างพอเหมาะนะครับโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะซึ่งต้องทานยาละลายริ่มเลือดก็ต้องระวังการทานผักสีเขียวปริมาณมากการทาน มะรุมนะครับหรือแปะก๊วยนะครับอันนี้ก็จะยานั้นก็จะมาตีกับยา อาหารที่เราทานเข้าไปงั้นถ้าทานยาละลายริ่มเลือดไม่ว่าจะเป็นวอร์ฟารินคูมาดินโนแอกนะครับให้ระวังเรื่องอาหารอย่าทานใกล้กับการทานมื้ออาหารแล้วก็ถ้าอาหารต้องห้ามเนี่ยก็ต้องห้ามอย่างเคร่งครัดจริงๆนะครับฉะนั้นอันนี้ต้องมีความระมัดระวังอย่างยิ่ง นะครับมีคำถามที่น่าสนใจมากครับในพุทธศาสนาก็คือช่วงเข้าพรรษาหรือวันพระใหญ่ต่างๆเนี่ยนะครับคนสูงอายุนะครับหรือปัจจุบันวัยหนุ่มสาวก็เพิ่มมากขึ้นจะไปทำบุญที่วัดแล้วก็ไปนอน ค้างที่วัดเพราะมีกิจกรรมกลางดึกการทำสมาธินะครับหรือการสวดมนต์ข้ามปีอย่างนี้เป็นต้นคำถามก็คือว่าคนที่เป็นโรคอัมพาตเนี่ยสามารถทำบุญถือศีลนอนวัดได้หรือไม่ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วก็สามารถไปทำบุญที่วัดได้ถือศีลนอนพักที่วัดก็ได้แต่ความสำคัญคือต้องไม่ขาดยาทานยาสม่ำเสมอ และควรจะต้องไปพบแพทย์ตามนัดและปรึกษาแพทย์ก่อนที่เราจะมีกิจกรรมที่เราไปนอนพักที่วัดนะครับการทำบุญที่วัดเนี่ยนะครับสามารถไปนอนพักได้นะครับแต่ว่าเราต้องระมัดระวังเรื่องการเดินอย่าให้ล้มถ้าเราเซหรืออ่อนแรงยืนเดินยังไม่มั่นคงเนี่ยก็ควรจะใช้รถวีลแชร์และมีผู้ดูแลร่วมด้วยการนั่งสวดมนต์นานๆไหว้พระเนี่ยต้องระวังนะครับเมื่อเวลาเราลุกขึ้นเนี่ยเราอาจจะล้มลงได้เนื่องจากความดันเลือดเนี่ยมันปรับตัวไม่ทันในในขณะที่เรานั่งอยู่ไหว้พระอยู่เป็นระยะระยะเวลานานนะครับ คืนก่อนไปทำบุญเนี่ยคนนอนหลับให้พออย่าตื่นเต้นว่าพรุ่งนี้เราจะต้องรีบไปทำบุญต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าเที่ยงคืนก็ยังนอนไม่หลับแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้นะครับ ตอนเช้าก่อนไปทำบุญควรจะทานอาหารมื้อเช้าให้เรียบร้อยห้ามขาดยามื้อเช้าโดยเด็ดขาดนะครับอันนี้สำคัญมาก การถือศีลนอนวัดนั้นก็ทำได้แต่ต้องทานยาให้ครบถ้วนเตรียมยาไปให้พอนะครับไม่ควรไปทานอาหารจำนวนมากที่วัดนะครับต้องระมัดระวังการลื่นล้ม ควรพักผ่อนให้พอนะครับอย่านอนดึกเตรียมข้อมูลการเจ็บป่วยยาที่ทานหมายเลขโทรศัพท์ของญาติผู้ใกล้ชิดต่างๆหรือถ้ามีญาติมีคนใกล้ชิดร่วมกิจกรรมด้วยนั้นก็จะดีเพื่อคอยช่วยเหลือนะครับฉะนั้นการทำบุญนั้นใจเป็นสุขทุกข์หายไปห่างไกลอัมพาตก็จริงแต่เราต้องเตรียมความพร้อมเพราะถ้าเกิดเราไปเจ็บป่วยที่วัดเนี่ยคนที่อยู่ด้วยกับเราไม่รู้ว่าเราเป็นโรคอะไรนะครับทานยาอะไรด้วยก็จะทำการช่วยเหลือหรือเมื่อพามาโรงพยาบาลก็ไม่สามารถให้ประวัติได้ฉะนั้นถ้าเราจะไปถือศีลนอนวัดเนี่ยต้องมีประวัติการเจ็บป่วยของเรา ติดตัวไปด้วยหมายเลขโทรศัพท์ญาติใกล้ชิดนี้มีความสำคัญมากเพราะคนที่อยู่ด้วยก็จะได้โทรศัพท์ไปแจ้งญาติเพื่อจะได้ให้การดูแลต่างๆให้ข้อมูลกับหมอได้อย่างถูกต้องและย้ำว่าไม่ควรจะไป นอนที่วัดที่ห่างไกลจากบ้านเราหรือต่างจังหวัดที่คนละจังหวัดกับ บ้านเรานะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราต้องค่อยๆระมัดระวังเตรียมตัวไม่ได้ห้ามนะครับแต่ว่าต้องไม่ประมาทนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับทำบุญใจเป็นสุขทุกข์หายไปห่างไกลอัมพาตนะครับฉะนั้นวันนี้ผมหวังว่าผู้ฟังรายการสุขภาพดีสร้างด้วยตัวเราจะ ได้รับฟังข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพของเราและสามารถนำไปใช้ดูแลตนเองนำไปบอกกล่าวกับคนข้างเคียงคนรักของเราได้เช่นคุณพ่อคุณแม่หรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับเพื่อที่ท่านจะได้มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยนะครับท่านผู้ฟังนะครับท่านใดต้องการที่จะเสนอแนะมีคำติชม ข้อแนะนำใดๆนะครับสามารถแจ้งมาได้ที่ Facebook สมศักดิ์เทียมเก่านะครับ S O M S A K เว้นวรรคนะครับ T I A M K A O ไลน์ ไอ ดี สมศักดิ์ด็อกเตอร์พิมพ์ติดกันเลยนะครับ S O M S A K D O C T O R หรือที่อีเมลสมเทีย แอท เค เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ S O M T I A แอท เค เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช เราจะได้มาติดตามกันนะครับว่าจะชวนคุยกันเรื่องอะไรนะครับสวัสดีทุกท่านโชคดีครับ